เอาละครับวันนี้ผมก็มีร้านเติมเกมมาแนะนำนะครับชื่อร้าน Mello Topup นะครับเป็นร้านที่เติมเกม PUBG Mobile ในราคาที่โคตรถูกโคตรคุ้มและวิธีการเติมก็แสนจะง่ายดายแถมยังปลอดภัยอีกด้วย โดยวิธีการเติมเพียงแค่เลือกแพ็คที่เราต้องการเติมโอนเงินและส่งสลิปพร้อมเลข ID กับชื่อตัวละครเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับรอไม่นาน UC ก็จะถูกส่งเข้าเกมให้เราอย่างรวดเร็ว สามารถติดตามโปรโมชั่นสุดคุ้มได้ที่เพจ Mello Topup หรือแอดไลน์ไปที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับเดี๋ยวจะหาร้านไม่เจอนะและทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายถ้าจะเติมก็แอดไลน์ไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิปอย่าลืมไปเติมกันนะครับ
บาบาเจ บาบาเจ
บาบาจี
ก็ยังมึง
บาบาจีฟรีไฟ
บาบาเจ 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 บาบาเจ
บาบาจีบาบาจี
บาบาเจยา
สวัสดี บ่นเหี้ยอะไรนักหนาไว้สัตว์พูดอยู่นั่นแหละเหี้ยพูดไม่หยุดเลยหลายรอบแล้วมึงไงเบอร์สี่
ผมขอโทษครับพี่อะไร
เออ
ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่
ดีมากดีมากทำผิดรู้ตัวถือว่าอภัยได้ ทีหลังอย่าปากดี มึงด้วยเบอร์หนึ่ง วางตัวไว้
คุย
อ้าวแล้วมึงคุยเลยอ่ะ ไอ้เวนนี่แม่งเอ้ยหาเรื่องกูอีกแกกูไม่อยากฆ่าคนนะ
มันแพร่มเหี้ยอะไรวะ
อ้าวแล้วมือทำไมกูอะ กับกูปะ ตัวมึงอะระเบิดคนละอันแล้วปะไอสัตว์ใครตายใครตายหอน
มึงกำระเบิดมากูกับกูมาไอสัตว์
ตายหาฟรีมึงอะอย่าเล่นกูเลย มึงมันเพิ่งหัดเล่น PUBG เมื่อตอนซีซั่น17 18นี่เองมึงมันซ่าอะไรวะ
พูดต้องคิดด้วยเหรอพูดคิดนานยังวะ
พูดเหี้ยอะไรไม่คิดเลย
สมองน้อย ไอ้พวกสมองน้อย
ปากดีให้มากนะมึงอะวางตัวไว้ด้วย
ขอบคุณที่เป็นห่วง
สวัสดีป้าด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่ชายฮะใครพี่มึงกูลูกคนเดียวกูไม่รู้จักมึงมึงใครเนี่ยออโด แม่งเอ้ย
เป็นไรแม่มีชู้เหรอ หรือเมียทิ้ง
อ้าว
ไม่แปลกเลยสัตว์สันดานนี้ไม่มีหรอก ใครจะอยู่กับมึงได้
ผู้หญิงลุมล้อมกูเป็นสิบสิบสัตว์กูไม่อยากจะพูด
คนหรือขี้วะไอ้เหี้ย
ผู้หญิงผู้หญิง ไม่ใช่แมงวัน
หนีเหม็นเฮ้ยไอ้หวยเอ้ย
เฮ้ย บอทเหี้ยอะไรอยู่คอนไว้สัตว์บอทโป
เพิ่งวาร์ปมาพี่เมื่อกี้ผมเดินผ่านไม่มีแล้วมันลงมาดัง
มึงยังเคารพมันอีกเหรอถามจริงเบอร์สี่นะ
อ้าว มึงก็ดูความน่าเกรงขามของกูแล้วกัน ไง
กระโปรงไอ้เหี้ย
มึงยังไม่รู้จักกูดีมึงก็ทำห้าวไปเถอะอยู่ต่อหน้ากูอ่ะมึงไม่พูดอย่างนี้หรอก
ชอบทำตัวเหมือนขี้มึง น่าอิจฉานะบางทีนะ
ขี้อะไรปะ ขี้เลื่อยปะที่อยู่ในสมองมึงอ่ะ แม่งเปรียบกูเป็นขี้ เฮ้ยร้านกูไอ้เหี้ยร้านกูอีกแล้ว
โทษทีวะพี่โทรศัพท์มันแรงว่ะ
กูเปลี่ยนโทรศัพท์มาใหม่มึงก็ ขิงโทรศัพท์
เรียกมันไอ้มันก็ไม่โกรธหรอกเชื่อกูดิ
ธรรมดา
มึงจะสอนให้เด็กมันเหี้ยนะมึงอะ ทำสันดานเร็วๆเหมือนมึงอะนะ มึงเอากูเป็นตัวอย่างดิ
ขยะนะแมวดิ
PUBG แม่งเป็นไรวะเดี๋ยวนี้ สุ่มกูเจอแต่ขยะวะ ขยะสังคมอะ ไอ้พวกเศษสวะ
คิดเองเฮ้ยเอาไปใช้
มึงอะพวกมึงอะ
สมองไม่มีเอาไปใช้อีกแล้วคุยเอ้ยคิดเองมันยากขนาดนั้นเลยว่าคำพูดเนี่ย
เอาไอสัตว์มึงก็จำเขามามึงไม่ต้องพูดหรอกไอ้เหี้ยโอ้โหทำมาทรงทำทรงคิดคำพูดเองไอ้เงี้ย
จำมาไว้ด่าคนอย่างมึงอะ
มึงอยากจะหน้าด้านด่ากูก็เรื่องของมึงเหอะ
ทำตัวเหมือนประยุทธ์อีกแล้วมึง
ไอสัตว์นี่กูขึ้นเลยนะมึงจะเปรียบเหี้ยอะไรกูก็ได้นะ แต่มึงจะเปรียบกูเหมือนไอ้เหี้ยนั่น กูขอร้อง
I got supplies.
ด่ากูไม่โกรธหรอกสัตว์เปรียบกูงี้
I got supplies. I got supplies.
เนี่ยหมวกสามไอ้สัตว์ สมองอย่างมึงก็ต้องมาใส่หมวกสาม
เพราะว่ามันใหญ่เกินและความคิดกูเยอะไงประมาณ 84,000 เซลล์หมวก 2ไม่สามารถที่จะแบบ
เติม UC ร้านไหนดีครับ
ปกปิดกูได้ ช่วงนี้ ไม่ได้เข้าเลย โอ้โหแล้วเกาะ3หมวก3กูยิง airdrop มา โอ้โห เอ้ยมาเก็บดิพวกมึงอะ น่าจะมีกันหมดแล้วแหละ เล่นเองก็ได้วะ เล่นโง่ๆอย่างพวกมึงสองคนในเบอร์1ไอเบอร์2มึงน่าจะเอาไปเล่นนะไอพวกปืนที่มันแบบโกงๆชาวบ้านเขาอะปืนที่มาแถมมากับ flare gun อะ
พูดชัดๆดิ
พูดให้ชัดมันยากตรงไหนวะไอ้เหี้ย
เป็นเหี้ยอะไรพูดไม่ชัดอะหูมึงเป็นส้นตีนอะไรกูก็พูดธรรมดาปกติเนี่ยมึงพูดไม่ชัดเอ้ยมึงฟังไม่ดีเองเปล่า
พี่ปักกี้มา หลังจิ๊กซอว์พี่ ปักกี้มาปักกี้มา
เฮ้ย เฮ้ยมันล้มแล้วเอ้ยมัน
เจ็บไหมมันเจ็บนะผมมันเจ็บ
เจ็บอีกแล้วมันเจ็บอีกแล้วโอ้โหมันเจ็บมาก ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ลัดลัดลัด
วอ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  เออช่างมันช่างมันให้เพื่อนมันยิงไปข้างหลังมาอีกข้างหลังมาอีก อยู่ในตึกนี้อยู่ในตึก นี้
Watch out!
ตึกไหนพี่ตึกไหน
ตึกที่มาร์กไงเห็นเปล่า เพื่อนมันอะ
เห็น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 
มันเห็น flare กูแน่เลยว่ะแล้วแม่งทำทรงจะมาฆ่ากูไอ้เหี้ยกะโหลกมึงไม่ไปฆ่าไอ้เหี้ยไก่สองตัวนั้นไว้เบอร์1ไอ้เบอร์2ไอ้สัตว์หมูชัดๆมึงไปหาแดกมันนุ่มนิ่มอะ
สี่
มายิงมาเล่นกับกูมึงบ้า อยู่บ้านแดงเนี่ย กูเปลี่ยนปืนเถอะวะ ไม่ไหวแล้ววะแม่งรัวจริงอะแต่แม่ง
ผม เดินวัดสุดเลยปะ
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เองไม่มีพี่เองก็เหมือนลูกมือในกำไก่ไอ้น้อง ทำอะไรใครไม่ได้หรอก
โอเคพี่งั้นพี่นับหนึ่งสองสามพี่เดินนำเดี๋ยวผมตาม
มันมี 3ตัวไอ้บ้ามึงจะดันยังไง นั่นไงมันยิงไอ้เอ๋อแล้วไอ้เอ๋ออะ เอาดิพวกมึงเอาดิ แสดงสปิริตหน่อยดิโชว์ฝีมือหน่อย
ตึกไหนวะไอ้ประยุทธ์มาร์กดิ
นี่ตรงนี้ตรงนี้
Marked a location.
แต่มันไม่ใช่ตัวเดียวนะข้างหน้ากูนี้มีอีกตัวหนึ่ง เนี่ย
Watch out!
ข้างบนเลยหลังคาเลย น็อกเอ้ยโอ้ไม่น็อกไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โห ไม่น็อกกูกล่าวว่าน็อกแล้วนะกูปล่อยเมาส์ก่อนไอ้เหี้ยไม่งั้นมันน็อกกันน่ะ เห็นป่ะซอนหน้าต่างซ้าย
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตึกแรกที่ mark แม่ง nade ปะเนี่ย
มีตัวเฮ้ยมีตัวคิดปะ
ว่าแล้ว ว่าแล้วมันต้อง nade เจ็บมันเจ็บ
เฮ้ย
ไอ้บ้านนี้ก็เจ็บ
บอก
น็อกน็อกน็อกบ้านนี้น็อก
สวยพี่
กูปิงอ่ะทำไงอ่ะ
ไอตัวตึกเจ็บอะ
Marked a location.
ชั้นสาม
เฮ้ย
น้ำคุยอ่ะไอ้สัตว์
อีกตัวนึงอยู่ไหนวะเฮ้ยตายหมดแล้วโอ้ยเหี้ยไม่พอมือกูเลยว่ะ โอ้มากันแค่นี้เหรอมึงคิดจะมาทิม airdrop บ้าเปล่าไอ้เหี้ยกูไม่ได้กระจอกนะ
มัดสามพี่ถึงจะเอาพี่ชายผมลงอ่ะ
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วข้างหลัง ข้างหลังไปหาพวกมึงแล้ว มันจอด ตรงไหนวะ
ไอ้ จอด หลังห้องน้ำพี่หลังห้องน้ำ
Marked a location.
เอานู่นนู่นนู่น
Watch out!
ไปนู่นไปนู่นนู่นแล้ว
Watch out!
ที่เขา
ไอ้แค่แม่งหนีกูไปแล้ววะ ไม่เห็นเก่งเลยโอ้
เกมคูณสามเท่าไหร่อ่ะพี่
ฮะ มึงเอากล่องขึ้นรถมาด้วยเลย วงจะมาแล้วเนี่ย
มีรถส่วนตัวเขาพี
อ๋อว่าแล้วมันไม่มา
่
สงสัยไอ้นี่มันไม่อยากจะขับรถเอ้ยนั่งรถคนที่มันขับเทพเหมือนพี่ไหวน้อง
จริง
เฮ้ยเอา
เฮ้ยขวาขวาขวาเอาทะเลเอาทะเลเห็นไหม
นี่ไง เอ้ยวิ่งอยู่พี่วิ่งอยู่กลางถนนไอ้กลางนู่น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 
นี่ไง
เอาดิเอาดิ โอ้ไม่เห็นว่ะตอน ที่มันลงน้ำไปแล้ว
ไอ้พี่
ที่มึงยังด่าคนดูเลยเบอร์ฟี่ เป็นยังไงวิ่งอยู่เห็นป่ะตอนยิงดิ ตอนเอาดิ
ไหนไหนไหน
นี่ไง โอ้ตอนกูเหยียบมันตายไปแล้วเมื่อกี้
<laughs>
ตัวละพันไม่พอแต่ตัว3 ล้านได้ไหม
มีตังค์จ่ายหรือเปล่ามึงอ่ะ มึงจ่ายค่าเน็ตมึงให้ดีก่อนเถอะไอ้เหี้ยเน็ตยัง
มีปะล่ะไอ้สัตว์
3G อยู่เลยเรามาเป็น
ว่าโกดังนี้มีพี่
เฮ้ยมีคนไอ้เอ้ย
มี
เฮ้ยมันมากันแล้วมันมากันแล้ว อุ้ยมันอยู่ข้างในว่ะเฮ้ยเราเอาไงดี
รอไว้ดิรอไว้ดิเฮีย
รอเหี้ยอะไรแป๊บนึงดีใจเย็นใจเย็น
รอรถระเบิดไปดิ
ไอ้ตอนมันอยู่
รถระเบิดไปเลยกลัวอะไรวะ
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
เดี๋ยวกูรอดักฝั่งโกดังอุ้ย เฮ้ยมึงไอ้นี่ไว้ไอ้ตอนจะโอ้โห
น็อกน็อกน็อก
ไอ้ตอนใจเย็นไอ้ตอน
ขวาโลก
เหี้ยข้างหลังมา
เดี๋ยวตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ยแล้วเป็นเหี้ยอะไรยิงไม่ติดไว้สัตว์ ไม่หมดอีกเหรอ กูเจอหลายรอบแล้วใครที่อยู่ใกล้บริเวณมันจะทำให้ทัชสกรีนกดไม่ติด
โอ้โห
อ้าวอ้าว
อะไรครับนี่
โอ้โหไอ้เหี้ยฆ่าเพื่อนเนรคุณแผ่นดิน
มันจะปาสโมก
สโมกหรืออะไร
เอ็มพีเอ็มเหมือนคนเล็งรออยู่ตรงนั้นเลย ว่ะ
Watch out!
บ้านวะ เห็นปะ
ดูก่อนไม่มีไม่เห็น ถ้ามีเราน่าจะตายแล้วแหละถ้ามีอ่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
อ๋อเ
นี่
เออเออ
ฮ้ยเฮียร้องอย่างกับผู้หญิงเลยมึงเป็นตุ๊ดปะเนี่ย
เออ เอาดิ เอาดิเอาดิ
ไอสัตว์แต๋วแตกเลย
เฮ้ยอย่าลงนี่มัน
แต๋วแตกเลยมึงอ่ะ
กูจะแตกใส่หน้ามึง
เอานี่
เฮ้ยมันออกมันขับออกนอกวงนี่ล้มอยู่นี่เลย กูเจาะยางให้กูเจาะยางให้
เกมระวังซ้ายยิง เกมระวังซ้ายตรงนี้ยิง
Watch out!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็นทีเอ็นที
มีคนขับ
Watch out!
ไอ้นี่ผ่านไปเลยครับ
เฮ้ยกูเจอมาแล้วกูเจอมาแล้ว
เอาลม
Marked a location.
โอ้โหเฮ้ยเอสไอ MK14 กูไม่ถนัดเลยว่ะ ไม่น่าเอามาเล่นเลย
มันก็แบ่งสมองไปคุมปืนบ้างดิหวยเอ้ย
กูว่ากูจะแบ่งตีนกูไปเตะปากมึงสักข้างนึงอ่ะเอาปะลองไหม
อะไร
ไม่น่าจะถึงไอ้สัตว์
เอาดิ โชว์มาหน่อยดิว่าเราเป็นยังไง มึงไม่ถือปืนไว้ไอ้เหี้ยเออ
ไหนครับพี่
วิ่งไม่ดูอะไรเลย เอ็งว่าพี่ขับรถเป็นไงวะน้อง ตึงปะ
ยอดอ่ะ
โคตรตึงอะ
ไม่มีใครทำได้อ่ะ บ้านนี้มี ครับผม คำนวณมาแล้ว
เฮ้ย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  ดูเชิงก่อน
เช็คในหลุมก่อน พี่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 เอ็มเช็คในหลุมกับผมหน่อย
ไปเร็วไปแย่งมัน
เฮ้ย
ไปแย่ง จะถึง5ตัวไหมเนี่ยตาเนี้ย เฮ้ยมึงรอเพื่อนบ้างดิวะมึงเล่นไม่โอ้โห
หนึ่งหนึ่ง
ตอน มันโอ้โหมันยิงหมดเลยอ่ะ
มึงมันช้าเด็กขี้ย
ปากดี
ดับบิวอ่ะพี่ต้องโชว์หน่อยนะพี่
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
แต่ตัวเดียวนี่หาแต่ทำ
โอ้โหเหลือตัวเดียวตัวนี้ ฆ่ากูได้กูให้50ทุนไอ้กระจอก ไอ้เหี้ย
โอ้ยร้องเป็นผู้สาวเลยแหละ
เฮ้ยมึงเล่นอะไรของมึงวะ เสร็จกูตัวเนี้ยกูไม่แบ่งใครด้วย กูมีลางสังหรณ์ว่ามันจะต้องอยู่แถวๆนี้ 100%
ทำต่างหาก ในเมือง
เฮ้ยทนายยิงมันดิ
เออ เอาตายไปดิตายไปดิต้องกูแล้ว ไหนวะซอนมันอยู่ไหนวะ
ในเมืองในเมืองในเมือง ข้างบ้านข้างบ้าน
แม่งเหี้ยแล้ว ต้นไม้ควาย
Watch out!
จอเลย
โอ้ย
เอามันอยู่ต้นไม้ต้นไหนอะ เอา
ผมเองพี่ผมเอง
ไอ้เหี้ยกูขับมานี้มึงหลอกกูเหรอ
โอ้ยสมองน้อยเฮีย
โอ้โหไอ้เหี้ยทีมโคตรเหี้ยเลยหลอกเพื่อน ตลกกว่าพวกมึงอะ